ฟ้า ฉัน ขอโทษนะที่เสียงดังกับเธอเมื่อกี้ คือ สิ่งที่ฉันอยากรู้ที่สุดตอนนี้ ก็คือทำไมต้องเป็นพวกเราสี่คนด้วย พวกเราก็แค่คนธรรมดา ทำไมต้องถูกเลือกด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยนะ เวลาพวกนายทั้งสี่คนรวมตัวกันนะ มันไม่เคยธรรมดาเลยต่างหาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อะไรนะครับ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ของพวกนายนะ พาพวกนายทั้งสี่คนมาเจอกัน ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เวลาคุณพ่อคุณแม่ของพวกนายพาพวกนายมาเจอกัน
อ้าวสี่หนุ่มเป็นอะไรไม่ไปกันหรือไง
ไม่ก็ไม่ไป ใช่มีแต่คนตายเขาตายเกลื่อนถนนเลยรถชนกันเปรี้ยง
ตอนนั้น พวกนายจับมือกันแน่นเลยนะ ไม่ว่าจะคุณพ่อคุณแม่ของฉัน หรือว่าของพวกนาย จะดุ จะกล่อมยังไง พวกนายก็ไม่ยอมขยับเลย สุดท้าย ครอบครัวของพวกเราก็ไม่ได้ไปกับรถตู้คันนั้น แล้วไงต่อรู้ไหม รถตู้คันนั้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ ประสานงากับสิบล้อ ครอบครัวคนอื่นที่ไป ตายกันเกลื่อน ตอนนั้นน่ะ ทุกคนงงกันมากเลยนะ ว่าพวกนายรู้ได้ยังไงว่าอะไรจะเกิดขึ้น